เรามาบอกความรู้สึกกับใครสักคนหนึ่งนะครับด้วยเสียงเพลงผ่าน Facebook Story กันดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะครับเราสร้าง Story นะครับกดขึ้นมานะครับนี่แล้วทุกคนจะเห็นกล่องคำว่าเพลงนะครับจิ้มเข้ามานะฮะจากนั้นนะครับเราก็เลือกเพลงที่จะบอกใครสักคนนะครับเลือกไปเลยนะฮะ <laughs> สมมุติว่าผมเลือกเพลงวาฬเกยตื้นแล้วกันนะครับทุกคนแล้วทุกคนสังเกตว่าจะมีเนื้อเพลงนะครับทุกคนนั่นหมายความว่าเพลงนี้นะครับจะมีเนื้อเพลงให้เราไปใช้เป็นลูกเล่นด้วยนะครับผมอันไหนไม่มีก็คือไม่มีนะฮะทุกคนนี่สมมติว่าผมจิ้มเพลงนี้นะครับนี่จิ้มเข้าไป
ว่ารักก็คือรักหลงก็คือหลง เธอถามฉัน
ทุกคนครับเพลงตรงนี้จะเล่นประมาณ15วินาทีนะครับเราสามารถที่จะเลือกช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าอะไรที่เราจะบ่งบอกความรู้สึกกับใครสักคนนะ <laughs> เลือกไปได้เลยนะครับทุกคน
ปล่อยตัวเธอ ลายจากปากเธอ
โอเคครับทุกคนผมเลือกท่อนฮุกนี่แหละครับ ทุกคนสังเกตเห็นเนื้อเพลงที่ขึ้นตรงนี้ไหมครับ ทุกคนนี่เรามาดูกล่องตรงนี้นะครับอันนี้คือกล่องของเนื้อเพลงนะครับทุกคนถ้าเพลงไหนไม่มีเนื้อเพลงตามข้างหลังนะครับก็จะไม่มีกล่องนี้นะฮะทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกนะฮะเนื้อเพลงตรงนี้นะครับเพื่อให้มันขึ้นแบบนี้เลยนะครับผม แล้วเนื้อเพลงตรงนี้แก้ไขได้ไหม น่าจะไม่ได้นะครับทุกคนนะเราสามารถที่จะเลือกกล่องเนื้อเพลงนะครับหรือว่าเป็นหน้าปกอัลบั้มก็ได้ครับทุกคนนี่มีหลากหลายรูปแบบให้เลือกนะครับตอนนี้เราเลือกอันแรกก่อนละกันนะครับผมเราสามารถที่จะเปลี่ยนสีตัวอักษรที่ไหลตรงนี้ได้โดยการกดตัวนี้นะครับทุกคนจิ้มเข้าไปนะครับแล้วก็เลือกสีนะครับสมมติว่าผมเลือกสีแดงแล้วกันนะฮะเสร็จปุ๊บเราก็ปิดนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็กดตรงนี้เลยนะครับผมนี่ ในหน้านี้นะครับทุกคนเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงพื้นหลังได้นะครับด้วยการกดตรงนี้เลยนะครับนี่จิ้มเข้าไปนะครับพื้นหลังของเรานะครับเราสามารถที่จะเลือกเป็นเดี๋ยวนะเลือกเป็นรูปภาพก็ได้ครับทุกคนนี่หรือวิดีโอก็ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมสาธิตรูปภาพก่อนละกันนะครับพอได้รูปภาพมานะครับทุกคนก็สามารถที่จะขยับตัวนี้ได้ครับนี่หรือแม้กระทั่งนะครับบิดมันก็ได้ครับโดยใช้2นิ้วจิ้มพร้อมๆกันนะครับทุกคนอาจจะทำเป็นแล้วนะจิ้มแล้วก็หมุนแบบนี้นะครับ จะเอาไว้แนวไหนยังไงนะครับได้หมดเลยนะครับผมสมมติว่าผมเอาไว้แนวนี้แล้วกันนะฮะ เสร็จปุ๊บนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้บอกว่าอยากจะเปลี่ยนสีข้อความได้ไหมก็ได้เหมือนกันครับจิ้มตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนสีข้อความนะครับ เลือกเป็นสีขาวแล้วก็กดปิดนะครับเสร็จปุ๊บก็กดเรียบร้อยนะครับ นะครับก็จะเปลี่ยนสีตัวอักษรให้แล้วนะฮะเสร็จปุ๊บนะครับทุกคนมาดูแถบขวามือนะครับเป็นแถบเครื่องมือของStory นะครับเราก็ยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมเลยครับทุกคนนี่ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์นะครับเราก็สามารถเลือกใช้งานได้นะครับข้อความนะครับเพิ่มข้อความไหมนะฮะจะใส่อะไรลงไปอีกนะครับก็ได้ขีดเขียนนะครับเอฟเฟกต์นะครับนี่เราก็สามารถเลือกเอฟเฟกต์ได้เลยจะเป็นไฮไลท์สีแบบนี้นะครับหรือเป็น glitter อะไรลิงก์ลงมานะฮะ แต่บางฟิลเตอร์นะครับก็ไม่สามารถใช้กับรูปบางรูปได้เช่นเดียวกันนะครับก็ลองเลือกจิ้มการใช้งานดูแล้วกันนะครับทุกคน เสร็จปุ๊บก็จิ้มตรงที่ว่างนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับนี่เลยสิ่งที่เราต้องการจะบอกใครสักคนหนึ่งนะครับด้วยการแท็กนั่นเองนะครับผมจิ้มเข้าไปนะฮะแล้วก็เลือกค้นหานะครับก็เลือกชื่อที่เราต้องการได้เลยนะครับ อันนี้ผมสาธิตนะครับผมก็จิ้มมา1ชื่อนะครับแล้วก็กดเรียบร้อยนะครับนี่แล้วก็จิ้มเลือกสไตล์แบบนี้ได้เหมือนเดิมเลยครับสมมุติว่าผมใช้อันนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ วางประมาณนี้นะครับบิดสามารถบิดได้เหมือนกันเลยครับทุกคนบิดเหมือนตัวนี้ได้เลยนะครับผมนะ แบบนี้ นี่ประมาณนี้นะครับที่จริงตอนนี้เพลงก็ยังเล่นอยู่ตลอดเวลานะครับเพียงแค่ผมปิดเฉยๆนะครับเสร็จปุ๊บนะครับทุกคนมาดูซ้ายมือด้านล่างนะครับก่อนแชร์เราสามารถที่จะบันทึกวิดีโอนี้ได้นะครับแต่นะฮะจะไปแค่วิดีโอแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆเท่านั้นนะครับเพลงไม่ไปนะครับทุกคน เสร็จปุ๊บนะครับเราก็กดแชร์ไปยัง Story ได้เลยนะครับทุกคนนี่นะฮะ ก็ให้เขาประมวลผลอะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะครับรอเขาโพสต์สักครู่นะครับทุกคนในระหว่างนี้นะครับผมจะบอกว่าที่จริงนะครับเขาสามารถเลือกวิดีโอได้ด้วยนะครับในการทำแทนรูปภาพนะครับเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอต่อจากนี้แล้วกันนะครับผมตอนนี้เราไปดู story ที่เราทำเป็นรูปภาพให้เสร็จก่อนนะครับว่าเขาจะออกมาในลักษณะไหนนะครับนี่ครับทุกคนเห็นการแจ้งเตือนไหมครับนี่ฮะ Facebook นะครับเขาก็จะแจ้งเตือนไปยังคนที่เราแท็กนะครับก๊อกๆนะครับมีคนแท็กคุณมานะครับแท็ก story คุณมานะครับรีบไปดูนะครับนี่เมื่อคนที่เราต้องการบอกความรู้สึกนะครับเขามาดูเขาก็จะได้ยินเพลงนี้พร้อมภาพประกอบนะครับน่ารักน่ารักแบบนี้นะฮะกดเปิดเลยครับ
รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมง
เห็นไหมครับทุกคนนี่เพลงประกอบขึ้นนะครับพร้อมข้อความที่ไหลไปแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็มีเอฟเฟกต์อะไรต่างๆนะครับเกิดขึ้นมาด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับการแชร์ story นะครับพร้อมกับเสียงเพลงนะครับต่อไปครับทุกคนเรามาสร้างด้วยวิดีโอกันบ้างนะครับจิ้มนะครับแล้วก็เลือกเพลงนะครับอย่าเพิ่งเลือกข้างล่างนะเดี๋ยวมันจะเป็นรูปแบบอื่นไปเนาะ แล้วเราก็เลือกเพลงนะครับทุกคนนี่นะครับสมมติว่าผมเลือกเพลงนี้มาแล้วกันนะครับ
จะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก
สมมติว่าเพลงเลือกมาทุกอย่างก็สามารถใส่ได้เหมือนเดิมเลยนะครับนี่เลือกอะไรต่างๆได้เหมือนตะกี้เลยนะครับเสร็จปุ๊บนะครับกดเรียบร้อยครับนี่เขาก็จะเด้งพื้นหลังให้เราเลือกนะครับเราก็เลือกพื้นหลังเป็นรูปแบบวิดีโอบ้างนะครับ นี่นะฮะ เขาก็จะขึ้นมาประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ เท่าที่ผมลองเล่นดูนะครับทุกคนความยาวของเพลงนะครับก็จะเล่นตามวิดีโอเลยนะครับที่เราวางมาเนาะ แต่น่าจะสูงสุดไม่เกิน26วิหรืออะไรเนี่ยข้อจำกัดของ story อะครับก็น่าจะไม่เกินนั้นนะครับ ก็สามารถใส่ได้เต็มๆไปเลยนะครับผมความยาวเขานี่สามารถเลือกได้นะครับนี่อันนี้ผมอัดคลิปมา23วินาทีนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่า ความยาวสูงสุดของ Story เนี่ยประมาณกี่วินะทุกคนครับพอมาเป็นวิดีโอนะครับทุกคนลองดูแถบเครื่องมือนะครับมีให้เพิ่มเยอะมากเหมือนกันนะครับนี่ทุกคนก็ยังใส่เอฟเฟกต์ได้เหมือนเดิมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสติ๊กเกอร์ blah blah นะครับใส่ลงไปนะครับนี่เอฟเฟกต์ก็ยังใส่ได้เอฟเฟกต์ยังใส่ได้2อันอยู่นะครับทุกคน สมมติว่าเราใส่อันนี้มาแล้วกันนะดูรกๆเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับอันนี้สาธิตให้ดูนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับเราก็กดจิ้มตรงกลางนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นเสียงนะครับเลือกปิดเสียงหรือเปิดเสียงนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเสียงคลิปนะครับเขาปิดให้อัตโนมัติเลยนะครับเนาะแล้วก็ใช้เสียงเพลงแทนนะฮะอันนี้ก็ยังแท็กคนได้เหมือนเดิมเลยครับแท็กคนเดิมไปแล้วกันนะฮะ นี่ก็เปลี่ยนสไตล์จิ้มจิ้มจิ้มนะครับก็หมุนหมุนหมุนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับก็ยังเซฟได้เหมือนกันครับแต่เซฟได้แค่อะไรวิดีโอนะฮะ เพลงไม่ไปนะครับผม <laughs> นะครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็แชร์ไปยังสตอรี่ได้เลยนะครับยัง เสร็จปุ๊บนะครับทุกคนเราก็ลองเปิดฟังดูนะครับนี่ ทุกคนครับก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะใช้วิธีนี้นะครับไปแอบบอกความรู้สึกกับใครสักคนนะครับผ่านเสียงเพลงนะครับด้วย Facebook Story นะครับลองไปใช้งานกันให้สนุกนะครับผมก่อนจากกันไปนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ